กิจวัตรของพระนี่ก็ ท่าน ให้เน้นหนัก ลงที่ การ ทำข้อวัตรส่วนรวม ส่วนใหญ่ท่านก็จะ เร่ง ทำให้เสร็จ เพื่อที่จะกลับไปที่กุฏิ ของพระนี่ทุกกุฏิ จะมีทางจงกรม ที่ท่าน ใช้ชีวิตอยู่ เป็นประจำทุกวัน เพื่อที่จะ เน้นลงที่ทางจงกรม หลวงปู่ขาว ขนาดท่านสำเร็จธรรมแล้ว ท่านยังมี นิมิตมาเตือนจากหลวงปู่มั่น คล้ายๆว่า ให้ เดินจงกรมให้ทำความภาคความเพียร ท่านไม่ได้ทำความภาคความเพียรเพื่อแก้กิเลส แต่ท่านทำเพื่อเป็นแบบอย่าง เป็น วิหารจิตวิหารธรรมเป็นการรักษา ธาตุขันธ์ร่างกาย เพราะการปรับเปลี่ยนอิริยาบถ นั่งอยู่ท่าเดียวคุดคู้นอนอย่างเดียวเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง การเดินจงกรมเนี่ยช่วยทำให้ ธาตุขันธ์ร่างกายเนี่ยแข็งแรง อย่างพวกเรา ถ้ายังมีงานภายในใจอยู่ เราก็เดินเพื่อที่ชำระสะสาง อารมณ์ต่างๆ เรียกว่าให้เป็นผู้พินิจพิจารณา ภายนอกภายใน เราไปติดไปข้องอะไรเนี่ยเราเอาสิ่งเหล่านั้นมาพินิจพิจารณา โดยมากสิ่งที่ติดมาก ก็คือเราติดในรูป ท่านจึงให้เน้นพิจารณากาย นี่แหละการที่ท่านให้เข้าสู่ทางจงกรมเนี่ย ไม่ใช่เข้าไปเดินเฉยๆเดินเพื่อพินิจพิจารณาเรื่องภายในของเรา เรามีความสับสนปนเปมีความฟุ้งซ่านมีความคิด ติดอยู่ในเรื่องใด นั่นแหละคืองานที่เราควรจะต้องเอามาพินิจพิจารณา เพื่อเรียกสติปัญญาให้กลับมาอยู่กับ ทางเดินจงกรมกลับมาอยู่กับกายกับใจของตัวจริงๆ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจส่งออกนอก เพราะฉะนั้นท่านจะเน้น เวลาออกมาเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆบางที มันก็ควบคุมรักษาใจได้ยากเพราะฉะนั้นท่านจะเร่ง ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็เข้าสู่ ทางจงกรมของตัว <coughs> เวลาที่กลับเข้าสู่กุฏิโดยมากบางทีพระ รุ่นปัจจุบันอาจจะไม่ทราบ แต่พระที่ท่านพอจะทราบแล้วก็คงมี โดยมากพอกลับเข้ากุฏิกุตังทำกิจวัตรอะไรเรียบร้อยหมดแล้วกิจวัตรหมายถึงภาระส่วนตัว เช่นเก็บบาตรเข้าห้องน้ำห้องส้วมอะไรต่ออะไร แล้วเนี่ยก็จะเข้า ทางจงกรมก่อนจะเข้าทางจงกรมนี่ท่านจะปัดกวาด บางทีอาจจะไม่ทราบคิดว่าเดี๋ยวจะปัดตาดตอนบ่ายอยู่แล้วเพราะกุฏิเราร้านเราเนี่ยเล็กๆน้อยๆ ปัดกวาดเป็นหนึ่งรอบ ปัดกวาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทางจงกรม ปัดกวาดเพื่อจะเดินจงกรม อันนี้บางที ดู <coughs> พระท่านอาจจะไม่ทราบเพราะไม่เคยมีใครบอก คือจะต้องปัดกวาดตั้งแต่ภายนอกภายนอกก็คือบริเวณ เพื่อที่เราจะได้เดินจงกรมด้วยความ เรียกว่าชำระสะสางสิ่งภายนอกให้หมด ทำข้อวัดส่วนรวมแล้วไปทำข้อวัดที่กุฏิ นี่ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ปัดกวาดเช็ดถูกุฏิอย่างรวดเร็วนะ บาตรตั้งนะ เอาบาตรที่ตั้งนี่ก็ตั้ง ถือไปแล้วไปวางบาตรไว้เลยไม่ได้ ให้ท่าน บาตรที่จะอับ จะมีกลิ่น เพราะฉะนั้นท่านก็มีวิธีเก็บบาตร เพื่อให้กลิ่น เพื่อให้มีอากาศภายนอกเข้าไปอยู่ ก็ไม่ต้องถึงขนาดแง้มมากเพราะภายนอกเข้าไปก็อาจจะมี จิ้งจกเข้าไปอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ ทั้งจะให้อากาศเข้าทั้งจะไม่ให้สัตว์เข้าอันนี้ เพราะนั้นก็เอาไปพินิจพิจารณาท่านมีแบบไว้อยู่ เพราะนั้นพอกลับเข้าไปเนี่ยตั้งแต่ การเก็บบาตรการปัดกวาด บริเวณตลอดทางจงกรมซึ่งจะทำอย่างรวดเร็วเพราะเราไม่ได้มุ่งเรามุ่งเพื่อที่จะมาเดินจงกรม เมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วมองไป บริเวณโดยรอบเป็นไปโดยเรียบร้อยดีแล้วคราวนี้เราก็เข้าที่เข้าทาง เดินจงกรมก็จะเดินด้วยจิตใจที่ผ่องแผ้วไม่มีความกังวลว่าเรายังทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ติดค้างไว้อยู่หรือไม่ อันนี้นี่คือสิ่งที่ทำเป็นประจำมาตลอด บางทีถึงปุ๊บวางปุ๊บเข้าทางจงกรมเลย ไม่ค่อยทำอย่างนั้นนะเท่าที่เห็นแบบอย่างตั้งแต่รุ่นดั้งเดิมมา ท่านจะต้อง ทำภายนอกให้สะอาดเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะมาทำภายใน ให้เข้าที่เข้าทางเข้าที่เข้าทางคืออะไร เข้าทางจงกรม วางจิตวางใจของเราเข้าสู่ อารมณ์แห่งการภาวนาก็คือบทกรรมฐาน เรายังจิตใจไม่สงบท่านก็มักจะตั้ง เอาพุทโธเป็นอารมณ์ ทำอะไรก็ตามมีจิต มั่นคงไว้กับพุทโธไม่แส่สายไปทางอื่น เพื่อให้จิตใจของเรามีหลักยึด ไม่งั้นพอเราปล่อยไปปุ๊บเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันจะกลับมาเล่นงานเรา มาเล่นงานให้เราเกิดความโลภความโกรธให้เราอยู่ยากรู้สึกทุกข์รู้สึกร้อนรนกระวนกระวายฟุ้งซ่านอยู่ยาก ผู้ที่อยู่ยากก็เพราะแบบนี้แต่ผู้ที่อยู่ไม่ยากไปที่ไหนก็เพราะมีหลักพุทโธ จิตใจไม่ค่อยไป เรื่องร้อนเรื่องเย็นเรื่องหนาวเรื่องอะไรต่ออะไรไม่มีผลเท่าไหร่ มีไหมมีผลไหมเพราะร่างกายเรา เจอร้อนมากเจอหนาวมากมันก็ย่อมมีผลต่อร่างกายแต่ไม่ค่อยมีผลต่อใจมากเพราะฉะนั้นใจที่มีหลักกับใจที่ไม่มีหลักจึงต่างกัน เมื่อได้เวลา ถึง <coughs> ที่จะทำข้อวัดปัดกวาดมันก็เหลืองานน้อยๆพร้อมที่เราจะออกไปปัดกวาดเช็ดถูแต่ว่ากุฏิกุตังของเราเรียบร้อยหมดแล้ว นี่สิ่งหนึ่งที่เข้าวัดมานานแต่ก็ไม่เคยทราบ มาทราบจากการบวช พรรษาแรกเลยคือหลวงปู่แบนท่านเน้นสอนพระ ให้รู้จักปัดกวาดใต้กุฏิ เราไปเน้นแต่รอบกุฏิทางจงกรม บนกุฏิอะไรนี่ดีอยู่ ในห้องน้ำห้องส้วมของตัวที่ดูแลดีอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยปัดกวาดใต้กุฏิอันนี้ซึ่งใต้กุฏิ ที่อยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินนะ เพราะฉะนั้นก็จะมี สัตว์เนี่ยมาทำ อะไรมาทำ พวกอะไรที่มันอยู่กับดินน่ะทำรังเล็กๆน้อยๆ เนี่ยท่านให้ปัดให้เรียบ รักษา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง อันนี้ที่เราต้องถือเป็นข้อปฏิบัติตั้งแต่วันที่ได้ทราบจากหลวงปู่แบนท่านสอน ก็จดจำมาแล้วก็ทำมาตลอดไม่ว่าจะไปอยู่ที่กุฏิปัจจุบันเนี่ยเป็นปูนมันก็เป็นแบบปูนแต่กุฏิที่เคยอยู่วัดป่าบ้านตาดก็เป็นดินธรรมดา ก็ไม่เคยละเลยที่จะปัดกวาด จะต้องสอดแย่ไม้กวาดเข้าไปไม้ตาดเข้าไปแล้วก็ปัดตาดให้เรียบเสมอ ไม่ให้มีเศษ ใบมงใบไม้ที่ปลิวเข้าไปไม่ให้มี อะไรเป็นรวงรังของสัตว์ เรียกว่าปรับดินให้เรียบ นี่คือข้อปฏิบัติที่พระเราจะต้องเน้นย้ำทำทุกวัน นั่นแหละถ้าใครยังไม่ทำนี่ก็ยังเพิ่งต้องสอน บางทีท่าน ผู้บวช บางทีบวช เป็นผู้เฒ่ามาบวชก็อาจจะไม่ค่อยทราบ บางทีนั่นแหละนี่ก็ได้บอกได้กล่าวกันอยู่ เวลานี้ทำเป็นพื้นซีเมนต์ให้แล้วก็ต้องยิ่งกวาดนะ เพราะนั้นก็คอยสังเกตสังการหน่อย นะพื้นซีเมนต์ให้แล้วก็ต้องยิ่งกวาด ยิ่งปัดตาดเพราะว่าปัดตาดได้ง่ายกว่า เพราะว่าไป สภาพกุฏิบางกุฏิเนี่ยน้ำมันเทเข้ามา ไหลเข้ามา อย่างกุฏิพระศาลานี่เหมือนกันนะนี่ฝากบอกพระศาลานะเพราะวันก่อนนี้ก็ไปปัดตาดให้ ใต้กุฏิตรงนี้มันจะต้อง ดูแล ด้วย ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าน้ำมันเข้ามามันชะดินเข้ามาบางทีก็ หาอิฐหาอะไรมาเรียง อย่างที่เคยพยายามทำในจุดนั้นจุดนี้ดูให้หมู่ให้พวกช่วยกันก็ได้เพื่อที่จะกันไม่ให้ดินมันพังลงมา แต่เรื่องการปัดตาดเนี่ยต้องปัดตาดถ้าไม่ปัดตาดมันก็ดูไม่ได้ นี่อันนี้คือเราก็ เป็นข้อปฏิบัติที่ควรจะต้องติดตัวเลย ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไรถ้าเราติดตัวแบบนี้ไม่อยากได้กุฏิใหญ่หรอก กุฏิใหญ่ภาระเยอะ นะ กุฏิที่เป็นร้านเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยเราสบายทำไม่ถึง3นาที5นาทีเสร็จหมดทุกอย่าง ถ้าเราถือข้อปฏิบัติเหล่านี้อย่างเคร่งครัดจะไม่อยากมีข้าวมีของมาก ไม่อยากมีผ้ามากชิ้น เพราะว่ามีผ้ามากชิ้นก็ต้องดูแลทุกชิ้นไปจะเอาไปเที่ยวตาก แดดตากฝนไว้ในท่านปรับโทษเรียกว่าไม่รักษาข้าวของ เพราะฉะนั้นท่านสอนให้เราเป็นผู้ประหยัดมัธยัสถ์ ไม่ประหยัดมัธยัสถ์ไม่ได้ท่านสอนให้เรารักษาเมื่อเรารักษาให้ดีมันก็อยากประหยัด เพราะว่ารักษาให้ดีนี่มันอันนู้นก็ต้องดีอันนี้ก็ต้องดีก็ไม่มีมากดีกว่าเห็นไหมนี่คืออุบายคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเรามีมากภาระกังวลในใจเกิดขึ้นมาก จิตใจจะต้องประวัติไปคิดถึงสิ่งนั้นเราทำไว้แล้วเป็นยังไงอันนู้นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอันนั้นตากอยู่ไหมอันนั้นนั่นแหละนี่ อันนี้ถ้าเราเป็นผู้รู้เท่ารู้ทันเรา รวบ ควบคุมสิ่งเหล่านั้นไม่ให้มากจนเกิน การดูแลรักษา ใจเราฟุ้งออกน้อยช่องทางที่จะออกไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้น้อย นี่คือสาเหตุที่ท่านจึงห้ามพระผู้มุ่งต่อการภาวนาให้ไปทำหน้าที่การงานอะไรที่จะเป็นภาระผูกพัน ซื้อไปขายไปทำอะไรที่จะเป็นคดีความไม่ให้มีเพราะมันมีความกังวล มีสิ่งที่ติดข้องเยอะนี่คือสาเหตุ ที่ท่านพยายามควบคุมอย่าไปยุ่งกับสิ่งนั้นอย่าไปยุ่งกับสิ่งนี้อย่าไปพูดไปคุยพอไปพูดไปคุยก็ต้องคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ขึ้นมาคุยไปแล้วมีความพอใจไม่พอใจพูดหนักไปพูดเบาไปกระทบกระทั่งกันโกรธกันโกรธกันแล้วก็แก้ใจไม่เป็น มีความพยาบาท มีความไม่พอใจเก็บค้างไม่สามารถจะ แก้ใจของเราให้เป็นผู้ปล่อยให้เป็นผู้มี เรียกว่าไม่ถือโทษ ไม่เวรสามารถที่จะระงับ ต่อกันได้ ไม่ใช่ง่าย เริ่มจากความไม่พอใจกลายเป็นความโกรธกลายเป็นความผูก พยาบาทอาฆาตกลายเป็นความ เอาสิ่งเหล่านั้นหวนกลับมาคิดอะไรว่าไม่รู้จักที่จะ อะไรเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไม่เป็น เพราะฉะนั้นนี่เราจะไปแก้ใจอะไรถ้าสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่เราจะไปเดินจงกรมได้ยังไงถ้าสิ่งเหล่านี้ยังติดข้องอยู่เรื่องนั้นก็ผูกไว้เรื่องนี้ก็หมายไว้เรื่องนั้นก็เจ็บปวดไว้เรื่องนั้นก็ดีใจมากจนเอามาคุ้นคิดทั้งวันเรื่องที่ดีใจนี่แหละอันตรายกว่า เรื่องไม่พอใจเนี่ยไม่ค่อยเป็นผลนะแก้ง่าย เรื่องที่พอใจเนี่ยแก้ยากนะเรื่องที่พอใจเนี่ยใจมันจะไปก่อนเลยจะไปสู่เรื่องนั้นสู่เรื่องนี้เรื่องไหนที่เราพอใจมากๆภูมิใจมากๆมันจะพุ่งไปเรื่องนั้นเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็มาก่อกวนเวลาที่เราเดินจงกรม เวลาที่เราภาวนาที่ท่านสอนไม่ให้ยินดียินร้ายเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้อารมณ์เหล่านี้ก่อกวน เดินจงกรมอยู่เนี่ยร้องเพลงทั้งวันก็ได้ เพลงที่เราชอบมาแล้วท่านจึงสอนว่าอย่าไปเพลิดเพลินในสิ่งเหล่านั้นเพราะโลกนี้ไม่ใช่โลกแห่งความเพลิดเพลินกิเลสแผดเผาเราอยู่ทั้งวันทั้งคืน นี่ ตลอด เราต้องแบกความร้อนความเร่าร้อนแห่งกิเลสที่มันเล่นงานเราอยู่ตลอดเรายังจะไปมัวเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังมัวจะไปยินดีอยู่เลยกับเรื่องเหล่านั้นทำไมไม่รีบเร่งที่จะชำระสะสาง ความแผดเผาของกิเลสให้ออกไปจากใจให้ได้นี่คือสิ่งที่ท่านเตือน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระจึงไม่ต้องมีอะไร ไม่อยากมีอะไรมากไม่อยากมีกุฏิใหญ่ไม่อยากมีข้าวของมากไม่อยากให้ใครมาคุ้นเคยรู้จักมากเพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนแต่สร้างอารมณ์ สร้างอารมณ์จากเราเองนั่นแหละเพราะเรายังคุมเราไม่ได้พอเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นมากๆเข้าสิ่งเหล่านั้นก็กลับมาเล่นงานเรามากเพราะนั้นอย่าเห็นไหม ควบคุมปัจจัยควบคุมเหตุ ควบคุมหูควบคุมตาภาษาพระเรียกว่าควบคุมอินทรีย์ อินทรีย์สังวรสังวรสำรวมอินทรีย์นี่คือความหมายนี้เพื่อควบคุม ปัจจัยต่างๆที่จะสร้างเหตุแห่งความกระทบกระทั่งขึ้นมาในใจเพราะนั้นจึงสำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็เพื่อจะมาสำรวมใจสำรวมใจด้วยวิธีไหนวิธีพุทโธนี่ไงนี่คือการสำรวมใจ เมื่อเราหมั่นสำรวมใจของเราอยู่ตลอดเราก็จะเท่าทันอารมณ์ อ๋อเวลาตาเราไปกระทบสิ่งนั้นเวลาหูเราได้ยินเสียงคนนั้นคนนี้เราเกิดความ คิดอย่างไรบ้าง เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวเองชัดขึ้นแต่ก่อนไม่เห็น เห็นอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นได้ยินอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นนึกหมั่นไส้ใครก็ว่าไปอย่างนั้นนึกพอใจใครก็ว่าไปอย่างนั้นไม่มีเบรกเลย ท่านสอนขึ้นมาเพื่อให้เรารู้จักมีเบรก ใจของเราจะได้เป็นใจที่มีเบรกเอาอะไรมาเบรกเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเป็นเบรก ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีเบรก อารมณ์ใดเกิดขึ้นว่าไปตามนั้นหมดทุกอย่างนั่นแหละเราจึงมีแต่เสียเปรียบท่านว่าเหมือนกับใจของเราเหมือนเป็นลูกฟุตบอลโดนเตะวันยังค่ำเดี๋ยวเตะไปซ้ายเดี๋ยวเตะไปขวาเดี๋ยวเตะไปก็มีแต่ใจที่ผุพังเป็นใจที่เศร้าหมอง ใจที่มีหลักใจที่มีเบรกเป็นใจที่ผ่องแผ้ว เป็นใจที่ไม่กระถูกกระทบกระทั่งจากเรื่องราวต่างๆแม้มีเรื่องก็เป็นจะอยู่แค่ภายนอกไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่รักษาใจได้ไม่มีเรื่องนะไม่ใช่ผู้ที่รักษาใจจะได้จะไม่โดนด่านะจะไม่โดนยกยอนะโดนยกยอโดนด่าโดนว่า มีข้าวของเครื่องใช้มากมีสิ่งที่ต้องดูแลมากแต่ใจท่าน ไม่เป็นภาระ เห็นไหม ต่างกันใจที่แบกภาระกับใจที่ไม่แบก ต่างกัน อันนี้นี่จะเกิดอย่างนี้ได้ต้องฝึกฝนที่ท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทั้งหมดเพื่อเรื่องนี้ ภาระยังมีแต่ใจไม่แบกนะไม่ใช่แบกทั้งภาระแบกทั้งใจที่ไม่มีหลักนะเพราะฉะนั้นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิภาวนาท่านจึงถือว่าเป็นคุณท่านไปอยู่ที่ไหนแล้วท่านได้ประโยชน์จากที่ตรงนั้นท่านพออกพอใจท่านถือว่าสถานที่นั้นเป็นที่ที่มีคุณแก่ท่านนะที่เราเคารพอะไร ต้นโพ ต้นโพนี่ไม่ค่อยมีใครอยากตัดนะเพราะอะไรเพราะเราถือว่านี่คือคุณอันยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าอาศัยโคนไม้แห่งนี้แหละ ที่ท่านบำเพ็ญสมณธรรมตรัสรู้ธรรมขึ้นมาจนกระทั่งมีธรรมมาสอนพวกเราให้เราเป็นผู้รู้เท่าทันอารมณ์ รู้จักกิเลสรู้จักว่าภพชาติการเกิดของเราเพราะเราไม่เข้าใจในสิ่งนี้เวลานี้พอจะรู้บ้างแล้วพอจะรู้บ้างแล้วพยายามจะควบคุมให้ได้นั่นเราจึงถือเอาต้นโพเป็นต้นที่มีคุณแก่ตัวของเราแต่แก่พระพุทธเจ้าก็คือมีคุณแก่ตัวเราพระพุทธเจ้าเป็นผู้มาสอนสิ่งเหล่านี้ให้แก่เรา ท่านเอ่ยเห็นไหมหลวงตามหาบัวท่านถึงเอ่ยถึงวัดดอยธรรมเจดีย์ท่านถึงเอ่ยถึงที่นั่นที่นี่ เป็นที่ที่มีคุณแก่ท่าน สถานที่นั้นท่านเกือบตายเนี่ยที่อะไรบ้านกระโหมโพนทองเหรออยู่อำเภอบ้านผือท่านเกือบตายในที่นั้นท่านไปเป็นโรคระบาดเหมือนโรคโควิดนี่แหละแต่ที่นั้นหนักกว่า ถ้าติดเข้าไปแล้วตาย 100% ท่านติดแล้ว ทำลายปอดแล้ว หายใจเข้าในปอดเนี่ยท่านบอกเหมือนหอกแหลมร้าวเหมือนเศษแก้วอยู่เต็มในปอดเลยหายใจเข้าไม่ได้หายใจเข้าจะเจ็บมาก หายใจออกพอได้แต่หายใจเข้าไม่ได้คนเราหายใจเข้าไม่ได้มันก็คือตาย หายใจเข้าไม่ออกหายใจออกไม่เข้ามันก็คือตายอันนี้หายใจเข้าไม่ได้ในบ้านกระโหมโพนทองที่หลวงตาไปธุดงค์ ท่านเกือบตายที่นั่นแต่ท่านยังไม่อยากตายเพราะอะไรท่านติด ท่านรู้ว่าภาวะตรงนั้นเนี่ยท่านยังติดค้างอยู่ ตายไปแล้วท่านเป็นพระอนาคามีนะตอนนั้นน่ะถ้าตายไปแล้วยังจะต้องไปเกิดในภพภูมินั้นอยู่ท่านไม่อยากจะเกิดในภพในภูมิใดอีกต่อไปแล้ว แม้รู้ว่าจะไม่ย้อนกลับลงมาเกิด เป็นมนุษย์เพราะว่าท่านตัดกิเลสตัดกามราคะออกจากจิตจากใจได้ตอนนั้นท่านเหลือแต่แบกอวิชชาไว้ติดข้องอยู่กับอวิชชา ซึ่งเป็น กิเลสอย่างละเอียดอันสุดท้ายประเภทสุดท้าย ของผู้บำเพ็ญธรรม ท่านติดข้องตรงนั้นท่านแก้ปัญหานี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็มี ทำยังไงท่านก็ เนี่ยแหละ เอาโรคภัยไข้เจ็บมาพิจารณาเนี่ยแหละจนกระทั่งสามารถโรคหายไปได้เลยภายในคืนเดียวนะเพราะท่านเอามาพิจารณาร่างกายของเราอย่างนั้นอย่างนี้แต่ใจนี่ยังไม่อยากไปนะยังไม่อยากตายว่างั้นเถอะนะแต่ท่านเข้าใจเรื่องความตายมาแล้วท่านพินิจพิจารณาเรื่องความตายผ่านมาหมดแล้วอยู่หรือตายท่านไม่ได้หวั่นไหวต่อร่างกายนี้ที่หวั่นไหวอยู่ก็คืออยากจะพ้นทุกข์ให้สิ้นท่านไม่ได้หวั่นไหวความตายพวกเรานี่ยังหวั่นไหวความตายได้อยู่แต่ท่านในความตายหรือความเป็น เนี่ยความตายเนี่ยท่านหวั่นไหวท่านไม่หวั่นไหวในความตายแต่หวั่นไหวในภพชาติที่จะไปต่อว่ายังไม่ถึงที่สุด ท่านก็แก้ได้ อันนี้แล้วท่านก็ไปได้ธรรมะที่วัดดอยธรรมเจดีย์ท่านพูดถึงสถานที่เหล่านี้ด้วยความเห็นคุณค่าเวลาท่านผ่านไปรถเวลาผ่านไปตรงไหนก็ตามท่านจะดูแล้วก็มาเล่าด้วยความไม่เล่าก็ดูว่าที่นี้เคยธุดงค์ที่นี้เคยอยู่เคยบำเพ็ญเคยไปเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่ท่านถือเป็น นี้เป็นหมู่บ้าน ไปที่ไหนก็เป็นหมู่บ้านคนหมดแล้วไม่รู้จะไปธุดงค์ที่ไหนธุดงค์ในป่าในดงที่เรามีอยู่เพียงเท่านี้แหละนี่ เท่านี้ก็สามารถจะทำได้แต่ขอให้สำรวมสังวรอินทรีย์สังวร รักษาตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อที่จะจ้องอยู่แต่ใจจดจ่ออยู่แต่ใจเมื่อจดจ่อทั้งวันทั้งคืนเช้าสายบ่ายค่ำตั้งแต่ตื่นยันหลับทำไมจะไม่ได้ผลขึ้นมาได้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็รับรองที่เราไม่เกิดผลเพราะเราไม่จดจ่อไม่จดจ้องไม่สังเกตสังการ ใจของเราซึ่งเป็นมหาเหตุเป็นต้นเหตุอันใหญ่โตเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ดูตรงนี้จะรู้ธรรมะขนาดไหนก็ช่างจะอ่านธรรมะท่อง บาลีได้จะท่อง คำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างช่ำชองแต่ไม่สอดส่องเข้ามาในใจไม่มีความหมาย เพราะนั้น ต้อง มีภาคปฏิบัติคือการใช้สติใช้ปัญญาเข้ามาสอดส่องดูในจิตในใจ จึงจะเป็นประโยชน์ขึ้นมาได้เอาละวันนี้สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะ ยตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถา มณิโชติลโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต